ได้เลยครับด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Revolt RV400 รวมถึงข้อมูลเรื่องราคาโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง Auto Update ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและจัดเว้นวรรคตามที่ร้องขอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่นำเสนอข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์รถไฟฟ้าและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจเราพร้อมที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะที่กำลังเป็นกระแส และในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำจากประเทศอินเดีย ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุครถไฟฟ้าอย่างแท้จริง นั่นก็คือ Revolt RV400 Revolt RV400 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่พัฒนาโดยบริษัท Revolt Motor จากประเทศอินเดียโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้งานง่ายและเข้าถึงได้สำหรับคนทั่วไป โดยเฉพาะกลุ่มคนเมืองที่ต้องการทางเลือกใหม่ในการเดินทางที่สะดวก ปลอดภัยและประหยัดพลังงาน ตัวรถ Revolt RV400 ถูกออกแบบมาให้มีดีไซน์ที่สปอร์ต และทันสมัยมองผ่านๆอาจจะคิดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันทั่วไป เพราะมีลักษณะรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับรถในกลุ่ม Naked Bike โดยเฉพาะไฟหน้าแบบ Full LED ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางวัน ตัวโครงรถเป็นแบบเฟรมเหล็กมีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาโดยน้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 108 กิโลกรัมซึ่งเบากว่ารถจักรยานยนต์ทั่วไปทำให้ควบคุมรถได้ง่ายโดยเฉพาะเวลาเลี้ยวหรือจอดในที่แคบ Revolt RV400 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 3 กิโลวัตต์ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเดินทางระยะไกลใกล้มอเตอร์ไฟฟ้าได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูง และสามารถเร่งความเร็วได้อย่างลื่นไหล ในส่วนของแบตเตอรี่ใช้แบบลิเธียมไอออนขนาด 3.24 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งในโหมด Eco หากใช้งานในโหมด Normal จะวิ่งได้ประมาณ 100 กิโลเมตร และในโหมดสปอร์ตจะวิ่งได้ราว 80 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างสบายๆ การชาร์จแบตเตอรี่สามารถทำได้ง่ายๆผ่านปลั๊กไฟบ้านปกติโดยใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ 4.5 ชั่วโมง และจุดเด่นคือแบตเตอรี่สามารถถอดออกมาชาร์จแยกได้ ช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่อยู่คอนโด หรือไม่มีที่จอดรถส่วนตัวที่มีปลั๊กไฟโดยตรง Revolt RV400 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย โดยสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Revolt ที่สามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ ระยะทางที่วิ่งได้แสดงตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์รวมถึงสามารถควบคุมการล็อกหรือปลดล็อกรถผ่านมือถือได้อีกด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือการตั้งค่าเสียงเครื่องยนต์แบบจำลอง ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเลือกเสียงได้ตามสไตล์ที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสปอร์ตเสียงแนวคลาสสิก หรือจะเลือกใช้เสียงเงียบสนิทแบบรถไฟฟ้าก็ได้ ทำให้การขับขี่มีความสนุกและไม่จำเจ ในเรื่องของระบบกันสะเทือนตัวรถใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down และโช้คหลังแบบเดี่ยว monoshock ซึ่งสามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามต้องการทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมีเสถียรภาพแม้ขับขี่บนถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ CBS Combi Braking System ซึ่งช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกฉุกเฉินหรือในสภาพถนนลื่น สำหรับความสูงของเบาะอยู่ที่ประมาณ 814 มิลลิเมตร ซึ่งค่อนข้างเหมาะกับผู้ขับขี่ชาวเอเชียโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถขับได้อย่างสบาย Revolt RV400 ยังออกแบบให้มีระบบ Smart Key และฟังก์ชัน Start Stop ผ่านแอปทำให้ไม่ต้องพกกุญแจติดตัวและยังมีระบบ Geofencing เพื่อป้องกันการโจรกรรมพร้อมกับระบบแจ้งเตือนเมื่อมีการเคลื่อนไหวผิดปกติของตัวรถ เมื่อพูดถึงเรื่องราคาจำหน่าย Revolt RV400 มีราคาขายในประเทศอินเดียอยู่ที่ประมาณ 1.24 แสนรูปีอินเดีย หรือประมาณ 55,000 ถึง 60,000 บาทไทยขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในขณะนั้น นอกจากนั้น Revolt ยังมีโมเดลการขายแบบใหม่คือการผ่อนชำระรายเดือนในราคาที่เข้าถึงได้ โดยมีระยะเวลาผ่อนประมาณ 36 เดือน โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนทำให้ผู้คนสามารถครอบครองรถไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งความโดดเด่นคือ Revolt มีสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือ Swap Station ที่ผู้ใช้งานสามารถไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ทันทีเมื่อแบตหมด โดยไม่ต้องรอชาร์จ ซึ่งเป็นโมเดลที่ได้รับการตอบรับอย่างดีในหลายเมืองของอินเดีย Revolt RV400 จึงถือเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกแรกที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเกี่ยวกับการใช้งานรถไฟฟ้า ทั้งในด้านความทนทานระยะทางใช้งานและค่าใช้จ่ายที่ประหยัด ในอนาคตหาก Revolt Motor ขยายตลาดมาสู่ประเทศไทยก็เชื่อว่าจะได้รับความนิยมอย่างแน่นอน เพราะคนไทยเริ่มหันมาให้ความสนใจกับยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น และ RV400 ก็ตอบโจทย์ในหลายด้านทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและราคาที่คุ้มค่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปรีวิวจากช่อง Auto Update ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลและข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นยาวขึ้น 2,000 คำ หรือเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ เช่น Torque Kratos หรือ Ultraviolette F77 ผมสามารถจัดให้ได้เพิ่มเติมครับ